อะไรเนี่ย อะไรนะครับท่านผู้ชมสำหรับผู้ใหญ่สวัสดีใช้นิ้วไอ้ใช้สองนิ้วปัด ปัดขึ้นข้างบนเพื่อเล่นต่อ สองนิ้ว ปัดขึ้นข้างบน อ๋อสวัสดีครับท่านผู้ชมท่าน ขอกินน้ำลายก่อนวันนี้เราอยู่ในเกม เหนื่อย Toca Kitchen ภาคสองนะครับเป็นเกมทำอาหารแบบ ก็สนุกนะครับ ก่อนผมชอบเล่นมากเลย ครับโอเคเอาตัวนี้ไปก่อนดีกว่า นี่นี่ หาว่าภาษาอะไรของมันวะเนี่ย ครับเกมนี้คือเกมอาร์ม ทำอาหารครับลิ้นพัน โอเคทำอาหารกันเลย วันนี้เราจะทำอะไรดีกันนะ ภาษาของมันวะเนี่ย ภาษาภาษามนุษย์ต่างดาว มันมันไม่พูดสักคำเลยโอเคไม่เป็นไรครับเลือกอันอื่นดีกว่า เออ เอาอะไรเดีย เอาเพลงเอาปลาปลา ปลา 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 ปลาหยุด ปลาหยุดโอเค แบบหนึ่งเอาไอ้นี่ไว้ข้างบนก่อนเออนี่แหละ โอเคครับแล้วก็ปลาไปทำอะไรดีเอาทอดเลยหั่นเลย What it is ทอดดีกว่า ครับ ทาเนยก่อนด้วยมาปลาทอด ปลาทอดนะไม่ใช่แค่ทอดอย่างเดียวผมจะทำอะไรให้ดู ทอดเสร็จก่อน ต่อไปครับเสร็จแล้วครับ รอช่างแม่งหั่นนะครับหั่นหั่น หั่นหัว ลูกตาลูกตาหั่นด้วย เฮียกูเนี่ยหนึ่งเอาแบต แล้วก็เอา ปลาหล่นเอออย่างนี้แหละเพื่อน เราจะทำน้ำปลากันนะครับท่านผู้ชม เออ น้ำปลา น้ำปลาหยุดอุ้ย อ่ะกิน ไง เราคงจะใส่ ฆ่ามึง ฆ่ามึงตายไปตายซะ รู้สึกอยากฆ่าคนแล้วตอนเนี้ย โอเคกิน เผ็ด ผมเอาแครอทนะครับ แล้วก็ น่าจะเป็นหอยเป๋าฮื้อนะ รู้สึกจะชมเกมมากเอาหอยเป๋าฮื้อกับแครอทมา ใครรู้มันคืออะไรคอมเมนต์นะครับ มันเหมือนหอยเป๋าฮื้อ ตอนเด็กๆนะผมชอบเล่นผมนึกว่าอันนี้เป็นข้าว What the shit เฮ้ยเก็บเก็บแครอทเก็บแครอททานเนยก่อนทานเนยทานเนยให้ทั่วทานเนยทั่วกระทะแบบฝรั่ง ฝรั่งที่มันต้องมีไอ้แดงๆตรงนี้ด้วยเอาผมเอาไอ้ที่อัดคลิปมาแทนแล้วกัน โอเคทอดไป เริ่มบาแล้ว เยียบโอเคครับ ครับ หอยเป๋าฮือหอยเป๋าฮือย่าง เฮ้ย เฮ้ย น่าจะใช่นะหอยเป๋าฮื้อมันเป็นแบบนี้ ใช่แหละหอยเป๋าฮื้อ ครับแครอท แครอทมันจะกินใบเข้าไปไหมเราต้องหั่นใบก่อนกูไม่ได้หั่นหอยเป๋าฮื้อกูหั่นใบแครอทเออออกแล้ว มันจะได้กินง่ายหน่อยเราจะหั่น เอาไอ้เคียนี่มาด้วย อ่าได้แล้ว ก็ กินซะกินซะ แบบหนึ่ง <laughs> นี่คือผลปีศาจของลูฟี่ สึกเริ่มจะปล่อยหนังละ น้ำพร้อมกัน <laughs> น้ำไม่มาแต่น้ำมันใสๆนะแต่มันใสแบบใสกิ๊กแหละโคตรใส แบบเออเลยเดี๋ยวมันจะใสมากกว่านี้อ่ะกิน แกแดก หนัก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 เป็นไงรสชาติอาหาร อร่อยนะ อร่อยใช่ไหมอร่อยใช่ไหม เจอนี่หน่อยความเปรี้ยวขั้นสุดเปรี้ยวเปรี้ยว แบบโคตรเปรี้ยวแบบเปรี้ยวสุดในโลกครับท่านผู้ชมเราจะทำแบบเปรี้ยวที่สุดในโลกนะแบบโคตรเปรี้ยวแบบ แบบ อยากอยากเอามีดตัดลิ้นแหละมากินซะ กินซะกินเข้าไป ยัดใส่ปากเข้าไปซะ เพี้ยว อืมใส่ซอสมะเขือเทศดีกว่า <laughs> จงกินเข้าไปซะทุกวันนี้กินซอสทุกวันนี้กูกินซอสมะเขือเทศ เออในอาหารประมาณ ร้อยเปอร์เอ้ยไม่สิเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ต่อมื้อมากินยัดเข้าปากไป ชาติเป็นไง ต่อไปชิ้นนี้ครับเราจะทำอะไรกับบันเดย์ใส่พริกไทย ใส่เยอะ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  พริกไทยดำด้วยดำอะดำจริงๆอะโคตรดำเลย แบบพริกไทยมากิน อัดทิว ดูดน้ำ ดูดน้ำมะลิตยู อ้าว เสือกอร่อยเฉยไม่เป็นไรครับคุณผู้ชม มานงมาเยอะมายองเนสเหลือเกลือเอาเกลือดีกว่า เกลือ เกลือเกลือเอาไว้มันเค็มตายไปเลยครับท่านผู้ชมเราจะทำให้มันเค็มจนตายไปจากโลกวันนี้ แป๊บหนึ่ง <laughs> จะส่งไอ้มะนาวมะนาวแบบเฮ้ยใช่เลมอนเดมอนในไฟในฟักกี้เลยเนี่ย สงสัยมันตายแล้วมัน มันโดนฆ่าแล้วก็มาบีบ ไอ้เลมอนเดมอน <laughs> เค็ม <laughs> ต่อไปคือมายองเนสเอาไปเลยหรือยังน่าจะยัง มายองเนสเอาเยอะๆเลยเอาเยอะๆเอาเยอะๆเอาเยอะๆเยอะๆเยอะๆเอาเยอะๆเอาเยอะๆเลยเอาเยอะๆเลย กิน อืม ท่านผู้ชม เราจะทำให้อาหารรสทุเรศนะครับต่อไปคือโชยุใส่ให้มันเยอะๆหรือซอสภูเขาทอง นะครับซอสภูเขาไฟ ซอสภูเขาไฟกินทีระเบิด ปากทะลุเดชมอเด้งมา กินเข้าไปซะโอ้โหสีดำปีเลย ต้องเอาไปปั่นมันจะเป็นโค้กปะเนี่ยเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง มันหยิบไม่ติดอ่ะหยิบผมจะเอาอีกข้างหนึ่งให้มันดำทั้งสองเฮ้ย What is this อ๋อติดแล้ว ใส่ให้ดำให้หมด มันต้องดำมันจะเป็นแครอท ชิ้นแรกของโลกที่เป็นสีดำมา แป๊บหนึ่งครับ <laughs> แครอทสีดำ ไหนดูสิ <laughs> ใส่เข้าไปซะใส่มันเป็นสีดำนะครับเติมน้ำมาด้วยมันน้อยไป ว้าแครอท แครอทที่มึงไม่กิน ที่แกไม่กินมึงต้องกินซะเอาไม่กิน เดี๋ยวจะเอาไอ้แก้วทั้งแก้วตีหน้ามึงให้ตายไปเลยโอเคกิน อืม กินเลยอุ้ย ต่อไปผมเอาอะไรดีครับ กินได้หมด กินหมดอย่าให้เหลือเข้าใจไหม ไม่อร่อยก็กินกินไป เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ได้กินซาซิมิแล้วโอเค พรุ่งนี้ไอ้นี่ ก็ได้กินเค้กแล้ว อ่ามีการ spoil คลิปพรุ่งนี้ด้วยนะครับ มีการ spoil <laughs> กูนี่แหละ spoil เอา เอา เอานี่กันหมึก fry มีเขามีแต่เฟรนช์ฟรายอันนี้หมึก fry ครับ เฟรนช์ฟราย เขามีแต่เฟรนช์ฟรายอันนี้หมึก fry หมึกทอดในเตาเฟรนช์ฟรายก็กลายเป็นหมึก fry สุดเริ่มเละแล้ว แล้วก็ใส่อะไรดี อืม เอามะเขือเทศได้เยอะๆละกัน แล้วก็โอ้โหแดงแล้วก็ใส่เลมอนเดมอนไปด้วย ทนทนกินไปเถอะพรุ่งนี้ก็จะได้กินเค้กแล้ว เอ๊เหมือนพรุ่งนี้จะได้มีเค้กเอาสิ เออ เปิดร้านเค้กภาคสามนี่ เฮ้มีการสปอยคลิปกูเลยโอเคใส่ไป จากเสด็จน้ำมันเสร็จแล้วเสด็จท่านปลาหมึกที่เดสมอเด้งแล้ว ขอเส ขอเสด็จท่านปลาหมึกที่เดสมอเด้งไปแล้วและถูกตัดหนวดมาทอดเข้าไปในปากไอ้นี่ จะทำให้มันตายหน่อย เปรี้ยว เปรี้ยวโอ้โห ผมเอา มันนับจะเปรี้ยวตายครับโอเคเทมปุระมา What is this กุ้งหายไปไหน เมื่อกี้ใครเห็นบ้างครับ เมื่อกี้ใครเห็นว่ากุ้งหายไปไหนบ้างคอมเมนต์ด้วย ผมเอาหัวกุ้ง อ่ะเล่นมายากลนะครับท่านผู้ชมเราเล่นมายากลผมเพิ่งผมเพิ่งกินข้าวเมื่อกี้เสร็จผมมาอบกุ้งดีกว่า แม่อบเอ้ยอบกุ้งแล้วใส่ เลมอนเดมอนลงไป เลมอนเดมอนมาเลมอน บอกเลมอนเดมอน ว้าปิด อบ อ๋อทำไมมันอบไวเลยวะเอาอีกรอบ อบอีกรอบเออเมื่อกี้ผมตาผมลายเปล่าผมเห็นแบบเนี้ยฟื้เห็นมันเป็นแบบเนี้ย ฟึบเอ้ยนี่ไงไม่ได้ตาลายมันไปทาง มันแบบทางนี้ก่อนแล้วก็ฟึบแบบนี้เออเปิดออกมาได้แล้ว น่าจะสุกพอที่จะกินได้ กินดีๆไม่ชอบครับกินดีๆไม่ชอบอร่อยอร่อยไม่ชอบครับ รสชาติทุเรศนี่ชอบนะครับผมชอบมากเลยรสชาติทุเรศมา ไปไปกินเข้าไปกินกินเข้าไปซะ พรุ่งนี้ก็ได้กินเค้กภาคสามแล้ว พรุ่งนี้ก็ได้กินเค้กแล้วไอ้เจ้าโง่ เบี้ยว โคตรเบี้ยวเลย ปีศาจของลูฟี่ กินซะ เนื้อด้วยเนื้อ เนื้อเนื้อเราไม่ทำเนื้อดีๆอะไรดี จำไว้ครับจำจากคลิปของพี่นวลเอาไว้ คนเชฟดีทำอาหารดีได้แต่เชฟเลวทำได้ทุกอย่างครับ <laughs> กินไปซะ กินไปซะ แล้วก็ผลมีสารเนี่ยไม่ได้กินสดๆนี่แหละ นะกิน รู้สึกเหมือนทรมานคนยังไงไม่รู้ช่างมันนะครับ มันเป็นแค่เกม ถ้ามันมีชีวิตจริงกว่าปืนยิงหัวมันแบบ <laughs> ไม่อร่อย ไม่อร่อยใช่ไหมเราเติมเนื้อเพิ่มไหมนะ เติมเติมเนื้อเพิ่มให้เพื่อน น้ำเนื้อไม่พอเลยเราเติมให้ แล้วก็ใส่ความ ความทุเรศลงไปโดยการ ทำเป็นโค้กครับ ใส่เป็นน้ำลายใส่เป็นน้ำช็อกโกแลตเลย มาจงกินน้ำช็อกโกแลตซะช็อกโกแลตที่รสชาติอุบาทมากแดกเอ้ยใช่กินอะไร กิน กิน เรา คนอื่นนะครับเขาทำอาหารทุเรศมากจน มันจะมีท่าหนึ่งที่ไอ้นี่ล้มไปเลยผมจะหาท่าก่อนนะครับ แครอทแครอทไหมแครอท โอ้โหกินพร้อมใบได้เลย กินน้ำเนื้อไปด้วยน้ำเนื้อน้ำเน่า น้ำเน่าที่บ้าน กินน้ำเนื้อไปน้ำเนื้อ กินเข้าไป ใช่ไหม อุ้ยหลอดหลอดตามปากอันนี้เลยเนี่ยหลอดปึ๊บอือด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 ือ คนก็รู้ว่าผมจะทำอะไร พ่อครัวดีทำอาหารดีได้แต่พ่อครัวเลวทำได้ทุกอย่าง <laughs> น้ำไก่พร้อมกระดูก ไม่พอแค่นี้มันต้องไก่อีกอันนึงไก่อีกตัวหนึ่งมา ไก่อีกตัว ฮึบ <laughs> ไปตายซะ โดยน้ำไก่ น้ำเนื้อไก่ แล้วมึงจะเออกินทำไมนะ เฮ้ยชอบอีกเราทำให้มันไม่ชอบครับโดยการ <laughs> ตายซะ ไปตาย ตายไปซะ และ กิน <laughs> เจ็บ รู้สึกเริ่มอยากอ้วกแล้วตอนนี้ ผมยังไม่ได้ทำสปาเกตตี้ให้พอกินเลย นะแป๊บหนึ่งครับ พอใจหรือยังสปาเกตตี้เท่านี้ถ้าไม่พอใจเดี๋ยวจัดหน้าล้มเลย ไม่พอใจใช่ไหมเดี๋ยวไปเอาให้อีกแป๊บหนึ่ง มามาเอามาอีกเอามาอีก แล้วก็ไปต้ม เอ้ยไม่สิทอดนะสปาเกตตี้ผมจะทำสปาเกตตี้ให้มันกินให้มันตายไปเลยนะให้มันกินแบบตาย ให้มันแบบกินจนตายไปเลยมาใส่เข้าไปใส่เยอะๆสปาเกตตี้มันต้องเยอะๆใส่พริกไทยไปด้วย ใส่พริกไทยเด้อใส่พริกไทยไปด้วย มันตายแน่ครับดูไปดูมาก็เหมือนหนอนกันเลยช่างมันนะกินกินเถอะ ก็อร่อยเหมือนกันแหละ เฮ้ยหายไปไหน กินเข้าไปเถอะกินเข้าไปถ้าไม่กินเดี๋ยวเอาปืนยิงหัวนะ แต่ถ้าไม่ให้เอาปืนยิงหัวนะเดี๋ยวมีดคอไม่ มาใส่ใส่พริกไทยดำเกลือมะนาวมะนาวไม่ต้องใส่ก็ได้ เอาตี้เออ โนโนบีเอา ฟัก ฟักจัด มาใส่พริกไทยเกลือไปด้วยพริกไทยเกลือพริกเกลือ ที่เอามาจิ้มกับมะม่วง น้ำมันพริก น้ำมันนั่นพริกเกลือ นี่พริกไทยดำบวกเกลือกลายเป็นพริกเกลือ ผักหอม พูดไม่ถูก พูดไม่ออกบอกไม่ถูก เก็บเข้าไปเอาไปทอดซะเอาเรามากิน แบบนี้เข้าใจไหม ฮะ เออทอดเสร็จหรือยังน่าจะทอดเสร็จละโอ้โห ท่านผู้ชมครับท่านผู้ชม ไอ้นี่มันน่าจะอิ่มไปชาติหน้าแหละโอ้โหยังมีอีกเหรอ โอ้โห มันจะกินหมดไหมเนี่ย หมดแน่นอนครับนี่มันเป็นหยิบซอสผิดผมจะใส่ซอสมะเขือเทศ เฮ้อไปเถอะสปาเกตตี้มันต้องใส่ซอสมะเขือเทศไว้ กิน โอ้โหกินหมดไม่ถึงนาที โอ้โห โอ้โหมันครูทุกวันนี้เลย แครอทหัดกินผักเข้าไปบ้าง หัดเอาเอาผักยัดปากเข้าไปบ้าง แล้วก็เคี้ยวๆ แบบเดียวได้ไหมฮะจะได้มีสุขภาพที่ดี เอาผักมาเยอะๆเอามาต้ม ทำสลัดผักรู้จักไหมสลัดผักอ่ะ ต้มให้หมดเลยโอ้โห ต้มทีเดียวได้ดิเดี๋ยวผมรอสุกก่อน